วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ระบบการปรึกษาทางไกลผ่าน DentCloud กันนะครับ วิธีการใช้เนี่ยเหมือนกับการนัดหมายปกติเลยนะครับ เราสามารถคลิกไปที่ช่องเวลาที่เราต้องการนัดหมายนะครับ เลือกคนไข้นะครับขึ้นมาท่านหนึ่งนะครับ กดสร้างนัดหมาย สำหรับคลินิกที่เปิดระบบและได้ทำ subscription ไว้เนี่ยก็จะมีตัวที่ขึ้นว่า Teledentistry ด้วยหมอฟันดีขึ้นมานะครับ เราสามารถคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการนัดหมายได้ปกติเลยนะครับ วันนี้เวลา เที่ยง สามสิบ เลือกทันตแพทย์เลือกห้องได้ปกติ เราสามารถกดสร้างนัดหมาย เมื่อเราทำการนัดหมายเสร็จเนี่ยเราก็จะเห็นว่า นัดหมายนั้นนะขึ้นมานะครับ โดยที่จะเห็นว่ามีโลโก้นัดหมายที่ขึ้นว่าหมอฟันดีอยู่ด้านหน้านะครับ คุณหมอสามารถคลิกไปที่นัดหมายนั้น แล้วก็สามารถคลิกเข้าแอปพลิเคชันหมอฟันดีได้เลย เพื่อทำการปรึกษาทางไกลกับคนไข้ได้ทันทีนะครับ อันนี้เราก็สามารถเข้าไป คุยกับคนไข้ได้เลย เราใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ join meeting ก็ทำการปรึกษากันได้เลยนะครับ เราสามารถส่งลิงก์ไปให้คนไข้ได้ด้วยนะครับ เราสามารถคลิกไปที่นัดหมายได้เหมือนกันครับ แล้วก็คลิก copy link เราสามารถเอา ข้อความที่อยู่ในคลิปบอร์ดเนี่ยส่งไปให้คนไข้ผ่านไลน์ได้นะครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการ ปรึกษาทางไกลด้วยหมอฟันดีได้นะครับ